เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง stepstow นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Black Clover M นั่นเองนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวนี้นะครับหลังจากที่ผมได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการเปิดในส่วนของตู้สุ่มตัวละครนะครับ ทุกคนจริงๆผมก็เปิดได้ในส่วนของยามินะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันสักนิดสักหน่อยละกันนะครับ มาดูตัวละครใน ID ของผมนะครับ อันนี้เป็น ID ที่ 2 นะครับ ทุกคนไม่ใช่ ID หลักนะ ก็มีในส่วนของ มาสนะครับ แล้วก็ ยามิฟ้านะครับ นี่เลยตามนี้เลยเนาะ1ดาวนะครับ ยามิฟ้าเนี่ย ผมได้ 2 ตัวนะ ก็ได้เป็น 1 ดาวนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ หน้า skill นะครับ ตรงนี้เนาะนี่เลย ก็ได้หน้า skill นะครับมา 2 อันแล้วก็อัพเป็น 1 ดาวนั่นเองนะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นก็ไม่มีอะไรครับ มีมาสกับยามิเนาะ แล้วก็มีในส่วนของเล็กๆน้อยๆตรงนี้เนาะสำหรับ ID นี้นะครับ ผมเพิ่งจะเปิดไปได้ประมาณ 30 โลแรกนะครับ ทุกคนแล้วก็ยังไม่ได้เปิดอีกเลยเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับมีโอกาสมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยละกันนะครับ ทุกคนโอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ผมจะเปิดนะครับในจำนวน 100 ใบพอดีเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปทำการ เปิดกันเลยครับ ทุกคน 10 ใบแรกครับ จริงๆแล้วผมอยากได้ในส่วนของโลตัสนะสำหรับ ID นี้โอ้โห 10 ใบแรกครับ จะเป็นตัวอะไรครับทุกคนหรือไม่ก็ยามีก็ได้นะ เอาละ เฮิบชึบ ไปครับ ชึบข้ามไป 10 ใบแรกมาแล้วครับ แอสตา เป็นหน้า skill ของแอสตานะครับ นี่เลย โอ้โห ตัวละครไม่น่าจะได้แล้ว ผมกดข้ามเลยเลยกันนะทุกคน ประมาณนี้ครับ โอ้โห 10 ใบแรกครับ แอสตา ID นี้ผมไม่มีนะครับ แล้วก็ เปิดไปครับ ใบที่ 2อ้าปากไหม โอเค เอ้ย มาวะ ขอเป็นตัวละครหน่อยละกัน ขอเป็นตัวละครหน่อย ชึบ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  มาครับ ตัวละคร ตัวละคร ข้ามไปครับ ข้ามไป ไปครับ ยังไม่มา เอ้ย มาแล้ว น่าจะเป็นมิโมซ่าครับ โอ้โห มิโมซ่าครับทุกคน เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็กดข้ามเลยแล้วกันนะ โอ้โหมีโมซ่ามาเฉยเลยนะครับ20ใบนะ2ครั้งนะครับไปครับครั้งที่3ครับ ผมจะเปิด100ใบนะรอบนี้ยังไงอ้าปากไหม ไม่อ้าปากครับ ไม่อ้าปากอย่างนี้ก็ ข้ามไปเลยสิครับจังหวะนี้ ชึบ โอเคประมาณนี้ครับ ครั้งที่4ครับ40ใบครับ เอาละลืมตาอ้าปาก จึ๊บ ครั้งที่40ไม่ออกครับ อันนี้น่าจะเป็น SR นะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ไปครับ50ใบครับอันนี้คราวนี้ผมจะใช้เพชร แล้วนะครับซื้อมาครับ ครั้งที่50ครับ เฮ้ยชึบ ไม่อ้าปาก โอ้โห ได้หน้า skill แอสตามาแต่ไม่ได้ตัวมานี่ ยังไงเนี่ย ครั้งที่60ครับไปครับ เชฟ60ใบ ขออีกสักหนึ่งตัวแล้วกัน โอเคมาแล้วครับ มาดูกัน ครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ยามิหรือเปล่า มันต้องเป็นแสงสีทองเนาะ มาแล้วโอ้โห ยามิครับทุกคน ได้ยามิมาอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับนี่เลย อาจจะต้องข้ามไปแล้วแหละ เฮ้ย มาอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า แอสตามา โอ้โห เฮ้ย ตอนที่แบบเป็น skill อะ เมื่อกี้เอฟเฟกต์ skill อะ มันมีแค่สีรุ้งแค่อันเดียวไม่ใช่หรอ ทำไมมา2อันเลยอะ โอเคครับประมาณนี้เลยน่าจะ60ใบเนาะ ไปต่อครับ ครั้งที่70นะทุกคนไปครับ เอาอะยังเอาเลยยังเอาเลยครับทุกคน ยังไงก็ ขอคนละ1ไลค์ ขอคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะทุกคน รอบนี้ข้ามไปเลยครับข้ามไปเลย เอาล่ะ ครั้งที่80นะครับ 80ใบ ไปครับ อ้าปาก มาอีกแล้วครับทุกคน มาลุ้นกัน เนี่ยอันเนี้ยสีรุ้งอันเดียวนะ รอบก่อนก็ไอ้คราวที่แล้วอะ รอบก่อนอันนี้ก็สีรุ้งอันเดียวนะแต่ว่าออก2ตัวเฉยเลยนะทุกคน หรือเปล่านะหรือว่าผมมองไม่ทันก็ไม่รู้นะ มาลุ้นกันรอบนี้ครับ ชึบ ตัวอะไรเอ่ย ผมอยากได้ในส่วนของโลตัสนะ ID นี้ไม่มีโลตัสนะครับ ไปครับ ยังไง ยังไม่มาครับ มาหรือยัง มาหรือยัง ยังไม่มา รอบนี้แหละรอบนี้แหละมาแล้ว หน้า skill ของมิโมซ่าครับ โอ้โหข้ามเลยแล้วกันนะครับ ชึบประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอเคนะครับเหลืออีก2ครั้งนะครับ ครั้งที่90ครับไปครับ มาลุ้นกันครับอีก2รอบ อ้าปาก โอ้โห ครับ เปิดออกมา ข้ามเลยแล้วกันนะทุกคนผมข้ามเลยนะชึบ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  ชามี่ โอเคประมาณนี้นะครับ ครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยผมได้อีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยผมได้อีกรอบหนึ่งนะเนี่ย ไปครับไม่รู้ว่าผมนับผิดหรืออะไรหรือเปล่านะ เอ้ยชึบ อาบากมาอีกแล้วครับทุกคน มาอีกแล้ว1รุ้งครับ เอ้ย2รุ้งหรือเปล่า เมื่อกี้ผมเห็นเป็น2รุ้งนะ ไปครับ ไปครับมาแล้ว หน้า skill มิโมซ่าครับ โอ้โหอยากได้หน้า skill ของเฮ้ยมาอีกแล้ว มิโมซ่าอีกแล้ว หน้า skill มิโมซ่าผมว่าแล้วรอบนี้ได้2รุ้ง เอาล่ะ น่าจะหมดแล้วแหละขอข้ามเลยนะทุกคน ชึบ เอ้ย ได้3เลยได้3หน้าเลยโอ้โหอย่างนี้ผมน่าจะตันแล้วแหละ5ดาวตันหรือเปล่าเนี่ย รอบสุดท้ายครับมาดูกันครับ 1,200 พอดีนะ ผมน่าจะเปิด110ใบหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะลืมนับอีกแล้วอ้าปากไหมอ้าปาก อ้าปากอีกแล้วครับ มาลุ้นกัน อย่าบอกนะว่าหน้า skill อะ ไปครับ ขอยามิ ยามิ ยามิ อีกสักหนึ่งตัว มาแล้วครับ ยามิอีกแล้ว โอ้โห ถือว่า ดวงดีอยู่นะทุกคน ไม่เกลือนะ100ใบนะทุกคน เอาล่ะ มีอีกหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่า มีอีกไหม ไปครับ ไม่น่าจะมีละมั้ง หรือว่ามี สีฟ้าครับ หมดหรือยัง ยังไม่หมดนะครับ มีไหม มีไหม มีไหมครับ ยังไง เฮ้ย ไม่ใช่ ตกใจหมด ตกใจ น่าจะสุดท้ายแล้วแหละ โอเค ประมาณนี้ครับ ได้ยามิมาอีก1ตัวนะครับทุกคน นี่เลยผมไม่ได้นับนะว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดูแล้วกันนะครับ เรียกได้ว่า ผมน่าจะได้ยามิมาเพิ่มนะ ถ้าจำไม่ผิด ได้ยามิมา2ตัวว่าเมื่อกี้ เสริมแกร่งเลยครับ จังหวะนี้ ได้ยามิมา2ตัวครับทุกคน นี่เลย เป็นหินเสริมแกร่งตรงนี้นะครับ ชึบ เราจะทำการเสริมแกร่งไปเลยครับ ชึบ เป็น2ดาว โอ้โห สายฟรีดวงดีจะจัดเลย ขอขิงหน่อย ขอขิงหน่อย เอาล่ะ ไปต่อครับ ยามิ3ดาวอ่ะ เอาดิ เดี๋ยวผมน่าจะต้องเปิดในวันสุดท้ายอีกนะ หรือเปล่านะครับ ไหนๆก็เปิดมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะ แล้วก็มีในส่วนของหน้า skill หน้า skill ผมน่าจะได้แค่อันเดียวนะ นี่นะครับ ไม่มีแล้วนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ ยามิผม3ดาวนะครับ แล้วก็ หน้า skill 1ดาวนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย คราวนี้เรามาดูนะครับ ตัวใหม่ที่ได้มานะครับ แอสตาครับ แอสตาได้มา1ตัวนะครับ แล้วก็ หน้า skill ผมน่าจะมีหรือเปล่านะ นี่ไงครับ มีอยู่นะครับ เพราะว่าผมเปิดได้ใน roll แรกเลยนะ 10 ใบแรกนะ ได้ส่วนของหน้า skill ของแอสตามา คราวนี้เรามาดูนะครับ ในส่วนของมิโมซานั่นเอง ชึบ มิโมซาได้แค่ตัวเดียวเองเหรอ ได้แค่ตัวเดียวอ่ะทุกคน แต่ว่า หน้า skill ของเขาเนี่ย ผมจำได้ว่า โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันนะ นี่นะครับ โอ้โห หน้า skill ได้มา4หน้าครับทุกคน สวมใส่เลยครับ แล้วก็ทำการอัพดาวเลย เสริมแกร่ง เรียบร้อยครับ 1ดาวครับ โอ้โหขาดอีก น่าจะขาดอีก 2หน้า จะตันน่ะ เอาเรื่องครับทุกคน ประมาณนี้เลย โอ้โห โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับการเปิดในส่วนของตู้สุ่มตัวละครนะครับในส่วนของเจ้าเกม Black Clover M นั่นเองนะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะ100ใบถือว่าเกลือไหมผมว่าไม่เกลือนะ ว่าไม่เกลือนะเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับ ID นี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบอะไรยังไงก็เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนขอคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผมไปแล้ว